สวัสดียามค่ำคืนค่ะเพื่อนๆ มืด <laughs> ไฟมืด <laughs> เพิ่งออกมาจากห้องนอนค่ะ ตอนนี้มาอยู่ข้างนอกนะคะ <laughs> ก็เป็นที่นอนเหมือนกัน <laughs> แต่ทางโน้นมันเป็นห้องแอร์ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ ออกมาข้างนอก เย็นสบาย เปิดพัดลม แล้วก็อยู่ไปอยู่มาทั้งข้างนอกและข้างใน วันนี้ก็เก็บของใส่ถุงได้สองถุงโดยที่ไม่มอง <laughs> โดยที่ไม่ไม่มองว่ามีอะไรบ้าง เก็บใส่ถุงหมดเลย <laughs> ถึงเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ <laughs> เก็บใส่ถุงขยะหมดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกวาด ชวนน้องกายช่วย โอ้วันนี้ร้อนมากเลยค่ะ สองสามวันมาเนี่ยละค่ะ ร้อน อยู่ข้างนอกไม่ไหวเลย เฟซบุ๊ก ก็เสียค่ะ เขาล็อกอะไรก็ไม่รู้ เขาบอกให้ใส่รหัส เราเราใส่รหัสไปก็เป็นคนอื่น เป็นผู้ชาย เดี๋ยวพรุ่งนี้หลานน้องกรณ์จะมาสมัครให้ใหม่ อาเขาก็ไม่ค่อยมีเวลา อาเขาก็อยู่กับคอมทั้งวันทั้งคืนละ คงเบื่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องกรณ์จะมาดูให้ สมัครให้ใหม่ เพราะเราจะเล่นทั้ง ทั้ง ทั้งดูทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ค่ะ ตอนนี้ทำใจแล้วค่ะ ไม่เอาสวนแล้วค่ะ ไม่รดน้ำต้นไม้แล้วค่ะ แล้วแต่ลูก ถ้าเขาจะใส่สปริงเกอร์ก็แล้วแต่เขา ที่เขาสวนเขา บ้านเขา <laughs> เราก็จะเอาแต่ห้องนอนเราแล้วก็ห้องห้องครัว เอาแต่ที่นอนที่อยู่ที่กินกับทำอาหารกินเอง ทำอาหารเดี๋ยวนี้ก็ส่วนมากจะสั่งค่ะ วันนี้ก็มากิโลหนึ่ง เนื้อโคขุนแดดเดียว ถ้าเราซื้อเนื้อสดมาทำเองมันก็ มาทำกินเองมัน มันคาว กินไม่ค่อยลง สมัยก่อนเรากินจะเป็นมังสวิรัติไปแล้วค่ะ ไม่กินเนื้อไม่กินหมูไม่กินไก่ กินแต่ปลา ไปตลาดนี่ไม่ยอมเข้า โซนเนื้อเลยค่ะ มันเหม็นมันคาว แล้วก็ตั้งแต่ไม่สบายก็ หัดหัดมากินเนื้อกินหมูอีกค่ะ แล้วตอนนี้ยิ่งยิ่งต้องกินเนื้อใหญ่เลย เพราะว่า ร่างกายผอมค่ะ น้ำหนักลดเหลือสามสิบเก้าโลค่ะ ไม่มีกล้ามเนื้อ ทำอะไรนิดหน่อยก็ปวดเนื้อปวดตัว รดน้ำต้นไม้เราก็ต้องดึงสายยางใช่ไหมคะ ดึงแล้วก็สายยางแบบมีน้ำอ่ะมันก็หนัก พอไม่ลดไม่ลดละ อะไรอยู่รอดก็อยู่ ตอนนี้ฝนเขาก็จะตกเรื่อยๆ ไม่ไหวก็คือไม่ไหว ความสาวเหลือน้อยเต็มทน เต็มที <laughs> เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด ย่างเจ็ดสิบสองแล้วค่ะ <laughs> ทำมามากแล้วด้วย <laughs> ทำตั้งแต่อายุ เจ็ดแปดขวบแล้วค่ะ ไม่เอาแล้วค่ะ เหลา ยิ่งพูดก็ยิ่งเหลายาว โอเคนะคะเพื่อนๆ พบกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ